อิทธิบาปแน่ครับเล่นหัวคนแก่ เสียใจนะคะกูยังไม่แก่ค่ะ
เออแม่บอกไปเสียว่าแม่อายุกี่ปีแล้ว
กูเพิ่ง20ต้นๆค่ะจำไว้ควาย
เออ
แม่เป็นคนธรรมะธรรมโมครับ ทุกคน มีคนบอกว่าแม่ชอบกินเนื้อหมาอ๋อถ้าหมาบ้านพ่อบ้านแม่มึงเยอะมึงไปแดกเองเถอะค่ะสัตว์
เออ
นะเพราะว่าขนาดว่ามนุษย์น่ะเขายังเลือกที่ว่าจะดูแลสัตว์แต่ว่าคนแบบมึงอ่ะมนุษย์ไม่ใช่แล้วแหละคงจะเป็นผีเปรตอตาย
เออ
ยืดขนหมอยสีอะไร
อืมคนน้อยก็มา
ให้พี่ทิพย์ยืดให้
<laughs> เออ
ถ้าวางขามึงมีขนหมอยหลายเส้นแล้วก็พร้อมยืดกรุณาบอกอีทิพย์นะ
เออ เออ
แล้วก็กูจะทิพย์ตำพริกใส่ โขลกให้อย่างงามเลยค่ะ
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นกูไม่ต้องโกรกนะคะเมื่อเดี๋ยวกูโขลกให้
เออ
เอาแบบปังๆอีพวกเวทเปรตทั้งหลาย
เออ
ส่งอีแม่อีทิพย์บอกแม่ชอบดื่มน้ำท่อม
เออเจียวินนะ
น้ำท่อมบนควยมึงเหรอ
เออ
หายสัตว์
เออ
หูแตกหรือหูบอด
เออ
เย็ดแม่
เออ
ถ้ามึงอยากจะไปแดกก็ไปแดกที่อื่นมึงอย่าเอากูเข้าไปร่วมกับอบายมุขสิ่งเสพติดเหล่านั้น
เออ เออ
อย่าลืมนะ
เออ
ว่าคำพูดของกูไม่มีหรอกเรื่องแบบนั้น
เออ
อยู่มาป่านนี้แล้ว
เออ
กูยังไม่เคยแตะต้อง
เออ
ถ้ามึงอยากแตะต้องไปชวนโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่ต้องมาเสือกกับเรื่องกู